วันนี้เปิดกระป๋องโค้กด้วยมือเดียวนะครับ เนี่ย แบบไม่มีเล็บนะฮะ อยู่นะครับ วิธีง่ายๆครับผม อยู่นะครับ กดตรงนี้เข้าไปครับเนี่ย กดเข้าไปฮะ พอกดตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงไอ้ฝาตรงนี้มันจะง้างขึ้นมานี่พอมันง้างขึ้นมาใช่ไหมครับ เนี่ยฮะง้างขึ้นมาใช่ไหมครับนี่ แล้วก็เอานี้ ดึงขึ้นครับผม นี่ นี่ เดี๋ยวผมใช้มือที่ถนัดนะครับ แนะนำนี่กด ปุ๊บ แล้วก็ นี่ฮะ ดูนะครับ ดูไหมครับ กดครับ ดูครับ ดูครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ กดครับ อึ๊บ อึ๊บ <laughs> โกงอะโกงใช่เลย ได้แล้วครับ <laughs> ได้แดกแล้วครับทุกคน นี่ครับ